กลับมาทำการตลาดอีกครั้งแล้วนะครับกับ Yamaha PG-1 หลังจากเปิดตัวเจนแรกไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งในครั้งนี้ได้ทำการปรับปรุงสมรรถนะเพิ่มเติม เพื่อการขับขี่ที่สนุกและมั่นใจมากยิ่งขึ้น Yamaha PG-1 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 115 ซีซี โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ทรงกลมขนาดใหญ่ มีการปรับปรุงแฟริงด้านหน้าใหม่เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ชุดฝาครอบสวิตช์แบบใหม่ เบาะนั่งแยกส่วนหน้าหลัง ยางลายบล็อกหน้ากว้าง พร้อมดอกยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดยางเท่ากับรุ่นก่อนที่ขนาด 90/100 ขอบ 16 เบรกหน้าถูกปรับแต่งให้รองรับระบบ ABS จานเบรกใหญ่ขึ้นจากเดิมจาก 220 เพิ่มเป็น 245 มิลลิเมตร โช้คหน้ารูปตัว H พร้อมยางกันฝุ่น เพิ่มเซ็นเซอร์ความเร็ว เปลี่ยนจุดยึด เปลี่ยนปั๊มเบรกบน โช้คหน้าหลัง เพิ่มระยะยุบ ช่วยซับแรงกระแทกและทรงตัวได้ดี การ์ดป้องกันเครื่องยนต์ ท่อยกสูง ระยะสูงจากพื้นถึงเครื่องยนต์ 190 มิลลิเมตร เรือนไมล์เปลี่ยนเป็นแบบ LCD ทรงกลม ทำจากแผ่นโลหะ ที่รวมการแจ้งเตือนและสถานะของตัวรถได้อย่างครบถ้วน และปรับมุมองศาให้มองได้อย่างชัดเจน ซึ่งหลังจาก Bangkok Auto Salon ได้ทำการทดสอบการขับขี่ในเมือง Yamaha PG-1 สามารถตอบโจทย์การเดินทางภายในเมืองได้เป็นอย่างดี เพราะตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความกระทัดรัดคล่องตัว และมีน้ำหนักที่เบา ทำให้การเดินทางในสภาพการจราจรที่หนาแน่นเป็นเรื่องง่าย เพราะไม่ต้องแบกน้ำหนักตัวรถที่มากเกินไป ส่วนอัตราเร่งถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในเมือง และการออกทริปสั้นๆ โช้คที่ถูกปรับปรุงมาใหม่ช่วยลดการสั่นสะเทือนจากพื้นได้เป็นอย่างดี เข้าโค้งได้มั่นใจขึ้น เพราะดอกยางแบบใหม่สัมผัสกับพื้นถนนมากขึ้นกว่าเดิม โดยรวมถือว่ารุ่นนี้สอบผ่านสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก คู่แข่งโดยตรงสำหรับรถรุ่นนี้คงหนีไม่พ้น Honda CT 125 ที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกันเกือบทุกอย่าง แต่ทาง Yamaha ได้เปิดตัวรุ่นปรับโฉมไปก่อนคู่แข่ง และราคาอย่างเป็นทางการสำหรับ Yamaha PG-1 ปี 2025 นี้เปิดมาที่ราคา 57,500 บาท มีสีให้เลือกถึง 4 สี Blue Glacier Red Twilight Brown Rockstone และ Grey Misty โดยทาง Yamaha ยังนำเสนอชุดแต่งเพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานที่แตกต่างกันออกไป สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของรุ่นนี้ให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้อย่างตรงใจผู้ใช้งาน ทั้งเรื่องของความสวยงามและการเพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้มากขึ้น คุ้มค่าด้วยการรับประกันนานถึง 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร และพิเศษสำหรับลูกค้า Yamaha PG-1 ทาง Yamaha ได้ร่วมกับทิพยประกันภัย แค่คุณแคร์รถ รับฟรี ประกันอุบัติเหตุชดเชยรายได้วันละ 1,500 บาท สูงสุดรวม 45,000 บาท ภายใน 1 สิงหาคม ถึง 31 ตุลาคม 2568